7 สิ่งที่คุณจะต้องรู้และ recheck ให้ดีก่อนการตัดสินใจติดตั้งชุดเบรคครับ สวัสดีครับในเฮียรีวิวนะครับใน EP นี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาดูวิธีการเลือกความสำคัญของการติดตั้งชุดเบรกว่าประกอบไปด้วยองค์ประกอบอะไรบ้าง เพื่อจะทำให้คุณได้ตัดสินใจและไม่ผิดพลาดในการเลือกซื้อ 7 สิ่งนั้นนะครับ สิ่งแรกก็คือในเรื่องของปั๊มเบรกของเรานะครับ ใช้ปั๊มเบรกเป็นของแท้ ก็จะมีหลากหลายรุ่นนะครับ ตัวที่อยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นปั๊มตัวรุ่น 18Z brembo Cayenne ของเรานะครับ ออกมาจากรถ Porsche นะครับ มาทำสี overhaul ใหม่นะครับ และลูกค้านะครับทุกท่านได้มีการ recheck ไปพร้อมๆกับทางศูนย์บริการของเรา ตัวปั๊มนะครับเป็นตัวปั๊มเป็นของถอดจากรถไม่ใช่ของมือสองญี่ปุ่นนะครับสภาพจะเก่าเยินปั๊มที่คุณได้นะครับเป็นปั๊มที่ถอดจากรถสภาพใหม่ อันดับต่อมานะครับในเรื่องของตัวซีลยางและลูกสูบนะครับและการ recheck ตัวปั๊มที่เป็นของแท้แน่นอน 100% นะครับอันนี้คืออันดับแรกเลยที่คุณจะต้องได้รับความมั่นใจนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มหน้าหรือปั๊มหลังนะครับนี่ฮะ จะมีการ recheck ทั้งหมดเลยและตัวปั๊มนะครับได้ทำการ welding ขาตัวนี้นะครับคุณสังเกตนะครับตัวปั๊มนี้เพื่อให้เป็นหลักการ radial mount ให้มีมาตรฐานตัวการทำ welding ตัวนี้นะครับด้วยเครื่องมือมาตรฐานจากโรงงานใหญ่ไม่ใช่กลึงเองมาเป็นตรงรุ่นเลยพร้อมกับ radial mount ที่จะเป็นตัว radial mount ที่จะมายึดกับตัวคอม้าให้ปั๊มนั้นติดตั้งได้แน่นและมาตรฐานที่สุดนะครับอันนี้คือสิ่งแรกที่ให้คุณได้มั่นใจ สองนะครับก็คือตัวจานเบรกนั่นเองนะครับจานเบรกของเรานะครับเป็นแบรนด์ I-HUB เป็นจาน High Carbon รุ่น V6 ทนความร้อนสูงของเรานะครับมีจานตั้งแต่ขนาด 360 ถึง 410 ขึ้นอยู่ขนาดของล้อรถลูกค้านะครับตัวจานนะครับเนี่ยครับเป็นจาน High Carbon และทำการ balance จานให้เรียบร้อยนะครับจานไม่คดเรามีการรับประกันตลอดอายุการใช้งานด้วยตัวจานของแท้ I-HUB นะครับก็จะสังเกตจากตัวสันตัวนี้นะครับ จะเป็นแบรนด์ของ I-HUB ถ้าคุณเป็นล้อ 20 นะครับ ก็จะเลือกเป็นขนาด 380 ทั้งหน้าและหลังก็ทำให้ดูเต็มวงล้อ หรือจะเป็นข้างหน้าเป็น 405 หลัง 380 ก็ได้เช่นกัน บางท่านนะครับอยากให้ข้างหลังเป็น 370 ก็สามารถที่จะสั่งได้ แต่ว่าการที่จะทำเป็น 370 นั้นก็คือการตัดจาก 380 ให้เล็กลงนั่นเองนะครับ บางท่านอยากจะให้ผ้าเบรกชิดตัวฮับกลางนะครับ แต่ตัวมาตรฐานจากโรงงานนะครับก็คือ 380 นอกจากขนาดที่ลูกค้าได้เลือกแล้วนะครับตัวจานเนี่ยยังสามารถเลือกลายจานได้อีกเช่นกันนะครับก็จะมีหลายลายให้ท่านผู้ชมได้เลือกนะครับและที่สำคัญใบจานตัวนี้นะครับ High Carbon ทนความร้อนสูง 600-900 องศาเลยทีเดียว และดูนะครับช่องระบายลมนะครับตัวนี้เนี่ยสังเกตนะครับถ้าเป็นจานหน้าลมจะกวักเข้ามานะครับเพื่อระบายความร้อนนะครับสู่ตัวใบจานด้านในจริงๆแล้วนะครับตัวจานเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจานแบรนด์ไหนก็ตามตัว 370 375 เนี่ยเป็นการตัดจานทั้งนั้น แนะนำนะครับให้ลูกค้าหรือท่านผู้ชมนะครับที่สนใจเนี่ยเลือกเป็นจานที่มาจากโรงงานเป็นจานประกอบกับฮับกลางนะครับที่อื่นนะครับตามท้องตลาดทั่วไปจะใช้ตัวจานตัวนี้นะครับมาตัดฮับกลางออกและเจาะรูทำฮับแบบนี้นะครับอันนั้นก็อาจจะเกิดปัญหาได้ในอนาคตตัวจานแท้นะครับของ I-HUB เนี่ยนะผลิตออกมาเพื่อทำฮับตัวกลางโดยตรงนะครับจะมาตรฐานกว่าเหมือนจานรถในสนามแข่งนะครับ3นะครับที่จะต้องเน้นย้ำเลยนะครับเพราะว่าตัวแบรนด์ดังๆส่วนใหญ่นะครับเขาจะใช้ตัวฮับกลางที่มาตรฐานใช้เป็นตัวอลูมิเนียม 7075 เท่านั้นมาตรฐานของตัวฮับกลางที่เราจะใส่เข้าไปในตัววงล้อนะครับหรือดุมกลางนะครับถ้าใช้อลูมิเนียมที่เกรดต่ำนะครับเวลาเราขยับนะครับหรือเราย้ำเบรกทุกวันทุกวัน 1 ปี 2 ปี หรืออายุการใช้งานที่ยาวๆนะครับตัวอลูมิเนียมจะเกิดการเคลื่อนหรือขยับได้นะครับอันนี้คือปัญหาของเราใช้แบรนด์ I-HUB ซึ่งอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมเกรด 7075 หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับที่ใช้ตัวอลูมิเนียมที่เกรดที่แข็งแรงที่สุดนะครับในส่วนของตัวฮับกลางนะครับส่วนด้านหลังนะครับรถบางรุ่นมีตัวดัมเบรกมือนะครับของเรานะครับแบรนด์ I-HUB เนี่ยจะทำเป็นตัวดัมเบรกมือมาให้เลยเป็นปลอกเบรกมือด้านหลังที่มาตรฐานและด้านหลังนะครับจะระบุเป็นรุ่นเลยนะครับว่าอย่างคันนี้นะครับ Fortuner นะครับความหนาขนาดจานเท่าไหร่คูณเท่าไหร่จับคู่กับฮับกลางแบบนี้4นะครับก็สามารถเลือกหมุดได้นะครับว่าชอบเป็นแบบไหนในตัวอย่างตรงนี้นะครับจะเป็นหมุด H-Type ใช้สำหรับการยึดฮับกลางกับตัวจานนะครับให้เกิดความแน่นนะครับและเกิดความยืดหยุ่นเวลาเราใช้รถนะครับเหมือนรถในสนามเลยครับ ข้อที่ 5 สำคัญมากครับก็คือตัวขายึดปั๊มหรือ Radial Mount นั่นเองของเรานะครับใช้เป็นแบรนด์ I-HUB อลูมิเนียมเกรด 7075 นะครับตามท้องตลาดทั่วไปนะครับจะเป็นอลูมิเนียมที่เกรดต่ำกว่าและตัว I-HUB ตัวนี้นะครับผลิตออกมาเป็นของตรงรุ่นตัวนี้นะครับจะเป็น Fortuner ก็จะบอกไซส์นะครับว่าใช้กับตัวจานขนาด 380 คุมความหนาเท่าไหร่นะครับเวลาการยึดปั๊มนะครับเขาก็จะยึดแบบนี้นะครับการตั้งฉากนะครับตัวปั๊มแบบนี้นะครับจะทำให้มีความแข็งแรงยึดกับคอม้านะครับถ้าคุณใช้รถแล้วขยับเขยื้อนแบบนี้เบรกจึกเบรกจึกทุกวันตัว Radial Mount ถ้าใช้อลูมิเนียมที่เกรดต่ำนะครับก็จะมีการคลาดเคลื่อนการบิดตัวของอลูมิเนียมที่เกรดต่ำกว่านะครับตัวด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการยึดจากคอม้าใช้อลูมิเนียม 7075 ตัวปั๊มด้านหลังก็หลักการเดียวกันนะครับดูนะฮะทำองศานะครับเห็นไหมตั้งฉากนะครับ แบบนี้นะครับ จังหวะที่รถเราเบรกกระแทกทุกวันนะครับ ก็จะมีความแข็งแรงยึดแน่นมากๆนะครับในเรื่องของ Radial Mount อันนี้สำคัญมากๆ ผมเน้นย้ำให้ท่านผู้ชมใช้ Radial Mount และตัวฮับกลางแบรนด์ I-HUB 7075 ครับ 6 ผ้าเบรกของเรานะครับได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรม และเป็นผ้าเบรกนะครับรุ่น Pro Ceramic ของตัวแบรนด์ I-HUB นะครับเพื่อในเรื่องของการเบรกให้จานนั้นหยุดได้เป็นอย่างดี จะมีแรงต้านที่ดีนะครับผ้าเบรก Pro Ceramic จะนุ่มแน่นเท้าครับ 7นะครับสายถักมาตรฐานผ่านการ test 100%ทั่วโลกยอมรับนะครับก็คือสายถักจากแบรนด์ Goodrich และนี่คือ 7 สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณ recheck ก่อนนะครับ ถ้าได้ตรงตามนี้ทั้งหมดรถของคุณเองนะครับ ติดตั้งเบรกเพียงแค่ครั้งเดียวใช้ตลอดอายุการใช้งานลองเลือกและตัดสินใจให้ดี